พ่อครู
พ่อครูซีรีส์ที่เรารอคอย
มาเลย
Official Trailer มาแล้ว
อุ้ย
เขมจิราต้องรอด
เออ
เออ
รอมานานมาก
รอนานมากจริง
ตื่นเต้นมาก
โอ้
สามนาทีกว่าไปเลยไหมแม่
ไปเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
อยากดูแล้ว
กลัวอยู่นะเอาดี
ปี
ตระกูลของแม่ถูกสาปให้ลูกชายทุกคนที่เกิดในตระกูลนี้
อืม
ตายโหง
ฮะ
ก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เขมจิรา
ปีหน้า
ๆว้าย
ผีมาทำร้ายก่อนเลยเหรอวะไอ้เข็ม
มึงกูเจอแบบนี้กูไม่เอาอ่ะ
ปกติยันพ่อครูกูอยู่ได้เป็นปีแม่งร้ายแรงจริงเว้ยเข็ม
ยันพ่อครูอยู่ได้หนึ่งปี
กูว่ากูต้องพามึงไปหาตัวช่วยแล้ววะ
เชียงใหม่เหรอ
โอ้โห
โอ้โหตายตาย
เอาดีๆยอดอ่านสูงสุดแห่งปี
เอา ดีๆก็อยู่นะแม่
โอ้โหพ่อหมอไม่เท่จัง
หมอหล่อมาก
นี่อาจารย์พลัน หมอทำตัวตึงย่านอุบล
โอ้
โอ้โห หมอหล่อว่ะ
อยากมีหมอดูแล
ครูพ่อครู
พ่อครู
เออพ่อครูพ่อครู
จ้องจนหน้าครูสึกมาแล้วมั้ง
เฮ้ย
อยากเฮ็ดยังให้เขาเฮ็ดบ่ถึงหกเดือน ตายแน่นอน
ว้ายว่าวภาษาอีสานด้วย
คนเหนือคนไม่เอาว่าอยู่ไหน
เออ
เป้าแม่เป้าได้
น่ากลัวอยู่นะ
มึงกลับไปซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
พ่อครูช่วยผมเถอะนะครับ ผมขอร้องละ
เรื่องเจ้ากรรมนายเวรของมึงกูไม่รู้
ว้
โอ้ยน่ากลัวมากตอนนั้นมันถูกเปิดออก
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับ
ดารา
ผมก็ได้
ดาราเบอร์ใหญ่เยอะนะ
โอ้
ถ้าผมอยู่
นี่วัด
ว้าย
โห
ว้ายมันใหญ่จริง
ดาราใหญ่เยอะเลย
ร้ายแรงกว่า
คุณเข็มออกมาแล้วคุณเข็ม
มึงจะยอมส่งมันมาให้
เฮ้ยกรีนเป็นผีเหรอ
ลองดีกับกู
ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผมเป็นคนนอกให้ได้ครับ
เฮ้ย
เหมือนหนังเลย
จริง
ใช่
ภาพสวยมากเลยอ่ะเรื่องเนี้ย
กูเชื่อนะเว้ยไม่ต้องมีทางเอาชนะคำสาปนั้นได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
รอยสักพ่อครูอ้าว
อ้าวมนเฮ้ยแม่นก
อยากไม่ยอมแพ้หนู
เฮ้ย
มึงนี่มันแสหาเรื่องนะ
มึงต่างหากที่มาหาเรื่องกูเธอมาขอให้ฉันช่วยมาอยู่ที่เรือนฉันก็นับว่าเป็นโอก
อุ้ยพ่อครูถอดเสื้อ
อ้าย
มึงท่องตามที่สีบอกเลย ถ้าพ่อครูมีใจจริงอ่ะเขาจะคิดถึงมึงจนอยู่ไม่สุขเลย
โอ้ยตับผมใส่กูเหรอ
ว้าย
พ่อครูหล่อมาก โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยโอ้โหทะลุแป้งมาก
โอ้โห
หล่อทะลุแป้ง
นิยามหล่อทะลุแป้ง
ไปเอาผ้าชุบน้ำมา แป้งเลิกไปเอาผ้าชุบน้ำมา
นิยามหล่อทะลุแป้งคนที่สองของฉันจะมาแล้ว
อุ้ยน่ากลัวอยู่นะแม่ น่ากลัวเลยแหละ
น่ากลัวเลยแล้วดูสาวดิ
ขนลุก
รอดอ่ะ
Love I love
อ่ะยังไงอ่ะ
เป็นพล็อตใหม่ๆเก๋
ดีมาก
น้องเข็มกับพ่อครู
ไม่ประเด็นคือพ่อครูอะไรจะหล่อขนาดนั้นเนี่ย
และฉันชอบมากนักแสดงเสริมมากนักแสดงสมทบมากรุ่นใหญ่อย่างนั้นเลยค่ะ
จริง
ๆโอ้โห
เป็นนกน้อยอะ
แล้วทำดีมาก
คือเป็นคนกลัวผีอะ
แต่ก็ต้องดู
แต่ถ้าพ่อครูหล่อขนาดเนี้ย
ยังไงอ่ะ
ก็ยอม
แล้วทำดีมากภาพสวยมาก
ถ้าพ่อครูหล่อขนาด
อ่ะน้ำมนต์ตีชาแม่
ตีชาด้วยเออ
ดูดิดาราเบอร์ใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ยอมเป็นผีพ่อครูปราบ
เออ
ไม่แล้ว
production ดี
ซีเออซี
ดีมากเหมือนหนัง
ดีมากอ่ะ
ดี
กรีนค่ะ
แล้วได้แต่นักแสดงดี
และนี่เชื่อว่านะคู่เก่งน้ำปิงคือก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่จะมีซีรีส์ก็ดังระดับหนึ่ง
เออ
จริง
เดี๋ยวพอเรื่องนี้มา
ดังสุดๆ แล้วผีทำน่ากลัวมาก นี่ค่ะ
เออ
พี่แจ๊บค่ะ นี่พี่เฟร
นี่โอ้โห
แต่ละนี่
นี่
หายไปนานมากพี่บุรี
โอ้โห
เออนักแสดงแบบ
นี่
ใหญ่
ค่ะ
พี่เต่า
พี่เต่า
โอ้โห
production หนังเวอร์
ดึงมาได้อ่ะ
อันนี้กรีน
อุ้ยอยากดู
ต้องมีอะไรในความลับนะ
อยากดูแล้วว่า
เหมือนเหมือนเป็นอดีตชาติป่ะ
เหมือนนี่ผีก็เป็นเก่งเหรอ
เออเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ไอ้ไอ้นี่หรือเปล่าผีปลอมเป็นอันนี้หรือเปล่า
ผมอยู่ที่นี่
เหมือนอดีตชาติเนาะ
แล้วผมต้องตายสิครับ
ต้องคำสาปไงที่เขาบอกเมื่อกี้
นี่ก็เปล่า
ต้องรอดูปีศาจน่าจะแบบ
ก็เป็นน่าจะเป็นความลับของครอบครัวของเข็มแหละ
เออ
ต้องมีอะไรแน่
ว่าอะไรที่มันถึงถูก
ใช่
เป็นคำสาป
ชาติที่แล้วมันเป็นอะไรหรือเปล่า
ครอบครัวนี้ตายอะไรเงี้ย
ๆอืม
ดีดีดีมากๆดีมากๆสมที่แบบบ่มเพาะมาหลายปีเหมือนกันนะเรื่อง
ดีจริง
จริง
เออ
จากอะไรนะนิยายที่คนอ่านเยอะใช่ไหม
มากที่สุด
มากที่สุด
ฉันชอบความที่แบบว่าค่ายนี้นะเวลาลงคิวถ่ายทำเวลามีคิวถ่ายทำเวลาเอาปล่อยภาพออกมา
เออ
เด็กทุกคนจะห่มผ้าขนหนูกันหมดไม่ให้เห็นแม้กระทั่งชุดนะ
ไม่เห็นชุด
เออ
นี่ค่ะมันดีเวอร์นี่เป็นอย่างนิยายชื่อดังยอดอ่านสูงสุดภายในหนึ่งปี
นี่ สุดยอด
อืม
จบ
อูจะได้ดูน้องเก่ง
จอ
เอ
แล้ว
อ่ะก็ดู
เอ
อ
กัน
รอ
วัน
อ
คอยมานาน
เสาร์ ที่เก้าสิงหาคมนี้
บอก
อ่า
นะคะสามทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ออนไลน์เวอร์ชัน uncut นี่แหละนี่แหละ
เออ อันคัด
เอ
<laughs> ที่เรากู้ควรสี่ทุ่มครึ่งบนแอป
้ย
ไอ ซี อี แล้วก็เว็บไซต์
อ่
เออ
คอม เท่านั้น
า
นะฮะยังก็รอ
รอ ไม่แล้วก็
เราเจอกัน
ติดตามเนาะ
เออ react ก็ต้องดูช่องเรา
จริง
แล้วทำไมหนูรีบแต่งหน้าเป็นผีในเรื่องจังเลยเร็วจัง
ไม่ได้แต่ง
เอาเอาเหรอเอาเหมือนเลย
นะ แหม
แต่งเป็นกรีนหรือเปล่า
อ๋อเป็นพี่กรีนตอนล้างหน้า
เออ
อ๋อ อ่ะ
อ่ะเจอกัน
อ่ะ
เออ
และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดประการใด
เนาะ
เออ
พวกเราก็ต้องมานั่ง
ทำไม
ฉันอยาก
ดูแล้วแหละ
ใช
ฉันอยา
่
รวม
กดูมานานมาก
รวมตัวเป็นศิษย์พ่อครูขนาดนี้แล้ว
จริง
เออ
แต่ฉันเอาพูดตรงๆฉันกลัวผี
อ๋อ
ลองส่องกระจกดู
อุ้ยแรงอ่ะ
มันชิน สร้างความคุ้นชิน
ไม่ฟังก่อนฉันกลัวผีจนมาเจอหน้าพี่ฉันก็เลยฉันก็เลยชิน
โอ้ย
ชิน
แล้ว
เออ
เอ้ย
น้องก็รอติดตามกันนะ
นี่
เออ
คะถ้าเกิดอยากดู
เออ
react สนุกสนุกมันมันม่วนจอยก็ต้องเทยก
มาดูนี้
เราก็จะเท่านั้น
องถ่ายนะคะ
เอานั้น
พวกกระเทยกลัว
เออ
เออ
ผียับ เชื่อ
<laughs>
แต่ดูอะไรหอแต๋
เลย
โอ้แต่
วแต ก
อ่ะไว้เจอกันรอดู อี พี หนึ่งกันนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย